อยู่ในแบบ Roblox ชื่อเล็บเดียวกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำภารกิจที่ว่าเคยทำแบบแต่ทำยากสุดคือภารกิจห้ามฆ่าห้ามขายแล้วก็ ห้ามใช้รถไฟค่ะ แต่ผมจะใช้บัคค่ะนี่ค่ะบัคในโคตรโหดครับ <laughs> โหดมากครับอันนี้ผมจะมียาพันแผลอยู่ โอเค วิธีใช้บัคคือคุณต้องวางรถให้แม่นะคะแล้วก็ป้ายไปชิวๆสบายค่ะ เพราะว่า ง่ายๆครับไม่ต้องยุ่งยาก ที่ผ่านแบบจิวเฉียบง่ายๆ <laughs> ใช้บั๊กเอา ภารกิจที่ว่าห้ามขายและก็คือ ห้ามนะค่ะคือห้ามใช้รถและก็ห้ามใช้รถไฟแล้วก็ห้ามใช้ ห้ามขายแล้วก็ห้ามใช้รถไฟแล้วก็ ห้ามฆ่าค่ะผมมีแค่นี้แหละ ไม่รู้ว่าจะถึงภารกิจผ่านหมดไหมก็ลองดูสิ โอเคแล้วก็ผ่านแบบชิวๆครับแต่ใช้บั๊กครับ วิธีใช้บั๊กง่ายๆคือเราต้องแบบวางรถให้ตรงนะวางเก้าอี้ตรงครับดูเพียงแบบนี้แล้วก็ พุ่งไปนะ ใช้บางนี้ก็ต้องต้องต้องรีบใช้นะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดี๋ยวเดี๋ยวแอปเมย์ก็จะแก้ โอเค ก็ผ่านนะครับแป๊บเดียวส่ง ไปนะ โอเคครับคุณต้องคลิกค้างไว้นะคลิกเมาส์ถ้าเป็นในมือถือก็กด มือค้างไว้อะโอเคแต่จะทานยากหน่อยนะในมือถือนะ นิดนึงก็น่าจะยากเยอะอยู่โอเค แล้วก็ถึงแล้วไปขี่เมนน่าจะสี่หมื่นเมตรแล้วโอเคเอื้อ ร่วงครับไม่เป็นไรครับ เราลอยต่อครับเนี่ย ไม่ง่ายไม่ได้ยาก โอเคกว่าจะหาได้คือผมต้องไม่ค้าคาบอย คือต้องหาอย่างเดียวคือห้ามฆ่าแล้วก็คือห้ามใช้รถไฟแล้วก็ห้ามห้ามขาย แบบผ่านน่ะ คือยากไหมก็ยากอยู่แหละ แต่ผมใช้มันยาตางูนะใช้แป้งแดง คือห้ามขายคือผมก็ใช้แป้งแดงครับแบบฟังเนี่ยครับแป้งแดงก็หาใน ยาหรือในพีหรือในถ้ำแล้วก็ ใน ในปราสาทรถไฟแล้วก็บัสแล้วก็ อะไรอีกวันหนึ่งแล้วก็เมืองค่ะแล้วก็ มีเยอะแยะหาเห็นได้แล้วแต่โอเคครับลงแค่ทหารด้วย ภายในชิวๆแหละง่ายๆครับเนี่ย จบเกมมาที่สุด จบเกมมาที่สุดค่ะเพราะว่าเราใช้บั๊ก การใช้บั๊กคือห้ามฆ่าห้ามอะไรคือใช้ยากที่สุดแล้ว แล้วผิดไม่ยากว่ะคือต้องดูเด็กอินเทอร์เน็ตด้วยว่าจะดีไหม แป๊บเดียวถึงแหละ โอเคไปต่อเลย โจรก็โดนยิง โอเค ง่ายๆไม่ได้ยาก ก็ แค่ต้องเล่นให้เป็นนะคุณต้องใช้เป็นให้เป็นด้วย มันทำมันทับสปีดได้ไหมพี่ได้เนี่ย พี่ก็ต้องถามอยู่คือไม่ค่ะแน่ก็ไม่ขายแล้วก็ ไม่ใช้รถไฟ เพื่อที่สามารถคิดมั้งโอเค ควรระวังไอ้ตอนตอนฝนตกนี่แหละเราไม่กลัวหรอกค่ะเพราะว่า เราไม่ต้องมีหน้าตางู ต้องโดนคือต้องดูว่าพระจันทร์มันจะมืดไหม คือขอร้องอย่าเป็นพระจันทร์ฝนตกเลยมาลองเพราะว่าอันตรายแน่ เสียผ่านเดี๋ยวตรงๆครับไม่ต้องกลัวครับคาร์บอยยิงโดนโดนมาโดนน้อยแต่มันโอกาสน้อยแต่ถ้าตัวไม่ก็เจ็บหมุนแต่ไม่น้ำยาตานดู อันนี้ผมไม่ปกตินะ ในไม่เล่นได้ไม่ได้ครับแต่ <laughs> ในไม่ของเราเล่นแล้วไม่บัฟมันเล่นมันใช้ไม่ได้ คือคุณวางไม่ตรงแหละ ก็มีก็ออกแมวเป็นขาดทุนสิบห้าแบนแดง อันนี้ผมได้ก็ขาดทุนอยู่แหละแค่น้ำน้ำยาตางูเก้าขวด โอเค เราก็พอจะชี้ง่ายๆเนี่ย ขับตรงไปเรื่อยๆแน่นอนใช้บ้าแบบนี้ ก็จะไม่ว่าไอ้เมย์เขาน่าจะถูกคลิปเปล่ามันจะแปะ มันจะรายงานแล้วก็แก้บางแล้วมั้งโอเค รีบถักครับเคสเนี้ยทำยากแต่ถ้าคุณมีเขียนมะชีวิตก็ง่ายขึ้นเนี่ยคุณไปไกลๆเนี่ยยันไกลขนาดไหนอะ เนี่ยไปมากเท่าไหร่ แต่ผมไม่ใช้เนี่ยนะ โอเคตอนเช้าอยู่ โอ้ยเป็นพระจันทร์มืดพออย่าเป็นพระจันทร์แบบอย่าเป็นเหมือนฝนตกมันจะยาก โอกาสโดนฟ้าผ่าสูงดู แต่ใช้บ้าไประวังโดนฟ้าผ่ากัน ไว้แผลชิวๆง่ายๆครับ คือคุณคุณต้องเป็นตะคริวมือแน่ถ้ากดข้างมันเนี่ย พีเอชโชเซียนนะโชเซียน โชเซียนนะตกโอเค เขาบอกวิกตอเรีย แต่โอกาสยิงเราโดนมันน้อย แต่ปิดหาแปดชิวๆแล้วไม่ง่าย เนี่ย เราจะไม่ขายแต่จะไม่ไม่ขี่รถไฟและไม่ทา พูด พูดไวครับเนี่ย ไวมากครับ โอเคอาจารย์ทำไม ไวมากครับแป๊บเดียว แฮกคุณต้องกดตี ตีให้โดน โอเคครับ ชิวๆง่ายๆ สบายสบายใช่อ่ะง่าย เราเล่นหมดน้ำหมดนะถ้าเป็นท้าก็โดนจริง จิกจกแหละเอาน้ำมันไปก่อนเอาอีซี่ไปก่อน แล้วก็โจเซียน รอเวลาอีกสี่นาที นักเวนนักเวน สปีดรันทำไว้สุด มันต้องไว้นะ ใช้เวลานานหน่อยตั้งสี่นาทีเราต้องแบบ หาที่ชิลสบายสบายครับก็พูดไปเลยครับเพราะว่าผมก็ทำรายละเอียดอยู่ ก็ใช้เวลานานหน่อยนะคะโอเค ถามแบบปวดประสาทบอกว่าเว้ยตัวมันไม่ได้ไอ้ ไอ้บ้าเนี่ยอันนี้คุ้มค่า ในสามทีสุดท้าย จะคือห้ามตกมันตักตกน้ำตายนะครับ เนี่ย ซอมบี้มันก็จ้องจะเล่นเราครับ คือง่ายครับภารกิจเนี่ยเราทำแบบ แต่ก็ง่ายคือคุณเล่นข้าวคาร์บอยต้องหาเทียนมาให้วางและให้วางให้วางให้ตรงแบบเออตรงอะ แบบโอ้โหสามนาที ยังไงก็สว่างหน่อย กลัวเสียง กลัวเสียงหลบได้ คือห้ามแม่ปิ๊งเด็ดขาด โอ้โหสามทีแล้วเกือบจะสองทีแล้วโอเค เราก็ชิวๆครับซอมบี้วาร์ปมาแต่ว่าไป ใช้บังเนี่ยน่าจะทำ speedrun ได้อยู่ แล้วน่าจะจิบไปจากไหมน่าจะยาวอยู่ว่าสักทีแต่คุยเล่น ถ้าไม่อยากคุยก็ขอเวลาเล่นครับนี่ คุยเล่นสักหน่อยครับ เอ๊ะเวน โอ้ยจบ เล่นมาจะเล่นโอเคเลยอีกหนึ่งนาที ดีหนึ่งทีขึ้นนะโอเค สำหรับคนที่ปวดอืม เอื้อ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  เอื้อ จบวันได้โอเค แล้วถ้าเป็นเน็ตผ่าน เล่นต่อดิครับ นาทีนาที โอ้หนึ่งนาทีหลบไปจากคิดสัก โอเค ไป ชิวๆง่ายๆครับแล้วก็ต้องแบบ ปั๊บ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 หน่อยโอเค ไม่ตาดีดี โอเค ครับดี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  ออกไปง่ายครับชิวชิว ชิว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  ว้าวเลยเวลาอีกชิวๆที่ ฝากปวดมาซะ คืออะไรวะฉันสร้างไม่ได้แน่ โอ้โหครับโอ้ย โดนยิงแน่เลยวะแม่ง เออเราจะเล่นง่ายหรือเล่นยากปันมาแล้วแหละแต่ต้องจะทำภารกิจอันเนี้ย อันเนี้ยผมได้หมดง่ายครับเพราะว่าถ้าทำมันจะยากมันจะโดนศัตรูยิงไม่ให้ซึ่งหัวแตกได้เลย แล้วมาชิวชิวว้าว yes sir แค่นี้ก็จบแล้วว้าว ตกน้ำตาย ผ่านเรียบร้อยค่ะโอเค <laughs> ตกน้ำตาย โอเคก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยกันนะประกอบไปด้วยค่ะ